สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ช่วงเกิดนะคะปรากฏการณ์จันดับนะคะหรือเรียกว่าวันอมาวสีนะคะ จริงๆแล้วเกิดปรากฏการณ์จันดับเนี่ยจะเกิดทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ความหมายของจันดับก็คือการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะการเปลี่ยนแปลงเริ่มอะไรใหม่ๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกเช่นกันนะคะ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะบางท่านก็ต้องดูรากชะตาของตัวเองด้วยบางท่านก็อาจจะเกิดโชคดีบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ ชาวพิจิกนะคะเหตุการณ์ตรงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณมีผลบวกลบสามสิบวันบางท่านเกิดก่อนด้วยนะคะบางท่านเกิดสามสิบเลยวันที่สามสิบเลยบางท่านก็เกิดวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปแต่มีผลกับคุณภายในสามสิบวัน นะคะชาวพิจิกค่ะดาวจันทร์มาจากภพสุภะนะคะดาวอาทิตย์มาจากภพกัมมะนะครับเอ่อจะมาสถิตภพการเงินนะคะเชื่อเอาเรื่องดีก่อนชาวพิจิกบางท่านจะมีโอกาสมีโชคทางการเงินนะคะมีโชคได้ของของมีค่าอะไรต่างๆนานาได้นะคะและบางท่านก็จะมีโชคในเรื่องของอะไรการเปลี่ยนแปลงการได้เริ่มใหม่การได้เริ่มงานใหม่ๆเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะมีโชคไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยการไกลบ้านการเดินทางได้นะคะการเดินทางที่ไปเกี่ยวข้องกับการงานการเดินทางที่ต้องไปติดต่องานบางท่านก็อาจจะหมายถึงการไกลบ้านนะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน นะคะส่วน ข้อเสีย นะข้อเสียเอาเรื่องเสียเรื่องเสียก็ระวังการผิดพลาดการเงินและการงานด้วยเช่นกันข้อตกลงอะไรมันมีการผิดพลาดได้นะคะงานที่เป็นเป็นข้อตกลงในเรื่องของการเงินอาจจะมีการผิดพลาดการผิดนัดอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการได้ของซื้อของใหม่เข้าบ้านนะคะบางท่านจะมีปัญหาการเงิน กับคนในครอบครัวด้วยหรือหมายถึงปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์การเงินกับคนในครอบครัวและก็บางท่านก็ระวังปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ทั้งสายงานและเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยเช่นกัน นะคะชาวพิจิก ส่วนบางท่านจะมีการห่างแฟนเพราะงานน่าเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานได้หรือห่างแฟนเพราะการผิดใจกันได้นะการไม่เข้าใจกันได้ นะคะตรงนี้ ค่าใช้จ่ายนะคะซื้อของใหม่ของเก่าเสียนะคะแต่บางท่านก็อาจจะหมายถึงการอะไรการมีโชคถ้าข้อดีก็คือการมีโชคโชคอะไรเก่าๆเงินเก่าๆจากของเก่าจากทรัพย์เก่าอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอมาวสีนะคะเริ่มมาสถิตภพการเงินบางท่านขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรไปเกี่ยวข้องกับโชคขอพรไปเกี่ยวข้องกับเงินขอพรไปเกี่ยวข้องกับงานนะคะ อ่าเอาที่ฤกษ์สะดวกท่านนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านได้นะคะทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวพิจิกค่ะ ภาพรวมของคุณจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของอะไร งานเงินแล้วก็อาจจะเจาะลึกในเรื่องของปัญหาความรักด้วยเพราะว่าไปโยกถึงดาวศุกร์นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ และเรื่องอื่นรายละเอียดอย่างอื่นก็ไว้ไปติดตามในคลิปปกติทั่วไปคลิปประจำเดือนมีลงให้แล้ว ชาวพิจิกอยู่ดีๆคุณจะมีโอกาสช่องทางการเงิน หรือคุณกำลังจะมีโอกาสได้บุกเบิกการทำอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆได้นะคะหรือช่วงนี้อาจจะหมายถึงอะไรอาจจะหมายถึงการค้าการติดต่อการเจรจาของคุณอาจจะนำพาโชคโอกาสดีๆการเงินมาให้ได้ นะคะตรงนี้ บางท่านก็จะมีเหตุการณ์ไกลบ้านเดินทางระยะสั้นๆได้ไหมได้นะคะตรงนี้หรือ ถ้ามองในมุมดีๆเลยค่ะ คุณอาจจะมีโชคในเรื่องของอะไรเอ่ยการพยายามติดต่อการพยายามสื่อสารการพยายามอะไรก็แล้วแต่ไปเกี่ยวข้องกับงานเงินคุณอาจจะมีโชคตรงนั้นก็ได้แต่บางท่านก็จะมีโชคได้ของใหม่ นะถ้าตรงนี้อาจจะหมายถึงของเก่าชำรุดเสียหายได้ของใหม่นะคะหรือได้อะไรที่มันเป็นโชคนะคะได้อะไรที่มันเป็นโชคได้ เรื่องของบ้านบางท่านจะรู้สึก เหนื่อยล้า กับคนในครอบครัวนะคะ ถึงแม้ว่าต่อให้ท่านจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่คุณอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้ากับคนในครอบครัว นะปัญหาความรับผิดชอบต่างๆนานานะคะตรงนี้กับคนในครอบครัวได้นะคะส่วนบางท่านนะคะก็จะหมายถึงอะไรค่าใช้จ่ายเยอะไปเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะเป็นภาระหน้าที่ของคุณถ้าอันนั้นก็หมายถึงผ่อนส่งบ้านผ่อนส่งรถอะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ ส่วนความสำเร็จโอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะมันมีจุดเปลี่ยนแปลงจุดพลิกผันโอกาสใหม่ๆซึ่งเป็นความสำเร็จของคุณในภายภาคหน้าด้วยนะคะเป็นโอกาสของคุณค่ะนะคะส่วนใครที่ต้องการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานก็จะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานหรือช่วงนี้คุณไม่ได้เปลี่ยนงานแต่คุณมีปัญหาในสายงานผู้ใหญ่ในสายงานนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะทำให้คุณได้รู้สึกว่าเอ๊ะคุณอยากจะปรับเปลี่ยน คุณอยากจะเปลี่ยนงานคุณอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆส่วนใครบางท่านที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองมีความคิดนะมีพรสวรรค์ทางด้านไหนคุณอาจจะมีโชคงานเพิ่มเติมได้พรสวรรค์งานที่ไปเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังงานที่ไปเกี่ยวข้องกับสื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะมีโอกาส แล้วก็ในสายงานของคุณใครที่ไม่ดีกับคุณอะไรก็แล้วแต่คุณก็อาจจะได้รับรู้ด้วยนะคะคุณอาจจะได้รับรู้ด้วยในช่วงจังหวะนี้นะ นะคะส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวก็อาจจะมีในเรื่องของอะไร เรื่องไปเกี่ยวข้องกับบ้านซื้อของใหม่เข้าบ้านนู่นนี่นั่นนะคะมีโชคโอกาสใหม่ๆได้ไหมได้ทำอะไรร่วมกันใหม่ๆได้คู่รักครอบครัวเนี่ย ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก จะมองในมุมว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทุ่มเทให้กับความรัก มากเกินไปหรือเปล่านะคะบางท่านก็คิดว่าอืม เขาของคุณเอาแต่ใจหรือเขาของคุณอาจจะมีอะไรที่ปกปิดปิดบังอะไรอย่างนั้นหรือบางท่านรู้สึกได้อะว่าความรักทำไมไม่ยอมชัดเจนนะคะตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้ ส่วนคนโสดมีโอกาสมากๆได้คนมีตำหนิเข้ามานะคะหรืออาจจะมีใครก็ได้นะคะที่แอบชอบคุณอยู่ได้หรือคุณไปแอบชอบใครอยู่ได้นะคะคนโสดเนี่ย เอ่อการเข้าสังคมต่างๆนานาหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้พบทางเลือกใหม่งานใหม่นะคะการติดต่อ เอ่อความรัก นะคะในรูปแบบแบบไหน ออนไลน์อย่างนี้ได้ไหมได้ด้วยนั่นคือชาวโสดนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า อ่าเรามาเจาะลึกกันค่ะในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะแล้วก็อาจจะเจาะลึกในเรื่องของปัญหาความรัก งานเนี่ยระวังมีมีปัญหาบางอย่างในการพูดคุยกันการตกลงอาจจะมีการผิดพลาดด้วยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานของชาวพิจิกกันค่ะ บางท่านที่เข้ามาฟังอาจจะรู้สึกถึงการไม่ตรงก็ต้องขออภัยมากๆนะคะเพราะว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูที่พื้นฐานชะตาของคุณด้วย นะคะ พิจิกขอให้ทุกท่านโชคดีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ นะคะการเปลี่ยนแปลงใครที่อึดอัดปัญหางานมีเกณฑ์การออกงาน ปัญหาคนใกล้ตัวได้ นะคะปัญหาเพื่อนร่วมงานได้ได้ทั้งนั้นนะคะใครก็ได้ผู้ใหญ่ในสายงานได้ นะคะมันอาจจะมีการผิดพลาดในการสื่อสารก็ยังได้นะคะแต่บางท่านจะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันการถูกเลื่อนอะไรแบบปุบปับฉับพลันได้ทั้งนั้นการตัดสินใจอะไรแบบปุบปับฉับพลันได้ นะคะตรงนี้ ส่วนบางท่านก็อยู่ดีมีเหตุ นะคะมีเหตุ ส่วนในบางเคสนะคะอาจจะหมายถึงอะไรคุณกำลังจะมีความคิดหรือคุณกำลังจะเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะมีโอกาสงานใหม่ๆละเกิดขึ้นละมีเรื่องของช่องทางรายได้เกิดขึ้นละก็ได้นะคะส่วนใครที่ทำงานร่วมกันกับคนใกล้ตัวก็ระวังมีการผิดใจกันนะคะตรงนี้ด้วยนะ นะคะ บางท่านใครที่ตัดสินใจ ทำงานอยากจะทำงานไปเกี่ยวข้องกับทางไกลงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลได้ทั้งนั้นงานในอากาศการติดต่องานทางไกลก็จะมีโอกาสมากๆด้วยเช่นกันนะคะของชาวพิจิก แล้วก็ ใครก็ตามที่ทำงานประเภทที่ต้องใช้ความคิดไอเดีย งานเบื้องหลังงานสื่อคุณกำลังจะมีโชคงานเกิดขึ้นนะคะคุณกำลังจะมีโชคงานโอกาสใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ นะคะตรงนี้ความสำเร็จนะคะเราก็มองว่าชาวพิจิกเนี่ยคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สู่อะไรใหม่ๆแต่มันจะเป็นความสำเร็จของคุณในภายภาคหน้าด้วยแต่บางท่านเปลี่ยนงานแล้วได้ที่ทำงานใหม่ที่อย่างน้อยๆตำแหน่งหน้าที่การงานที่ มีความมั่นคงความเจริญ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะตรงนี้คือข้อดีมากๆเลยของชาวพิจิกในเรื่องของงานเพราะบางท่านก็จะมีโชคงานใหม่ นะคะตรงนี้ การติดต่อการเจรจาอะไรก็น่าจะนำพาโอกาสความสำเร็จมาสู่ตน นะคะนำพาชื่อเสียงมาสู่ตนแต่บางท่านก็ระวังแค่คนที่ทำงานมีปัญหานะคะก็ระวังนิดนึงนะคะระวังในเรื่องของชื่อเสียงด้วย มาดูในเรื่องของการเงินของชาวพิจิกกันค่ะ เป็นยังไงบ้างการเงินขอให้มีโชคใหญ่นะคะ ชาวพิจิกอยู่ดีๆก็จะได้เงินเรามองว่าเป็นการได้เงินมาจากนอกเหนือจากการทำงานนะคะเงินส่วนต่างนะคะเงินจากอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะส่วนบางท่านก็จะมีโอกาสในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินเช่นกันค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถนะคะตรงนี้หรือค่าใช้จ่ายไปในข้าวของเครื่องใช้ของมีค่าของมีราคา นะคะได้นะคะของมีค่าของมีราคาค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็มีเช่นกัน นะคะถ้าคุณจ่ายตรงนั้นคุณก็อาจจะได้ของมีค่าของมีราคา นะคะตรงนี้ ส่วนบางท่าน ค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องอะไรของใหม่เข้าบ้าน ค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องอะไร เอ่อเครื่องมือสื่อสาร ได้หมด นะคะค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับ คนในบ้าน และที่สำคัญบางท่านนะคะระวังปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณได้รู้สึกถึงความ อึดอัดเซ็งๆเบื่อเบื่อนะคะปัญหาการเงินธุรกรรมการเงินไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติก็มี นะคะตรงนี้ด้วย ส่วนช่วงนี้พิจิกมีโอกาสได้มีโอกาสมากๆเลยค่ะช่องทางการเงินมีโอกาสได้รวบรวมเงิน นะคะทั้งทางตรงและงานทางอ้อมของคุณนะงานที่คุณ ทำอะไรก็ได้ของคุณหรือเงินมาจากอะไรส่วนนอกเหนือจากการหาเงินของคุณอ่ะคุณอาจจะมีโอกาสมีโชคการเงินอะไรบางอย่าง นะคะเกิดขึ้นอยู่ดีได้โชคปุบปับก็มีนะคะโชคปุบปับอยู่ดีได้เงินมาอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้หรืออยู่ดีได้โชคสิ่งของก็ได้ด้วยนะคะเอ่อได้ของมีค่าได้ไหมได้ของมีราคาได้ไหมได้นะคะของชาวพิจิก แล้วก็ บางท่านจะมีค่าใช้จ่าย ทำบ้านซ่อมบ้าน ซ่อมรถ นะคะค่าใช้จ่ายตรงนี้นะ หรืออาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายแบบปุบปับนะคะค่าใช้จ่ายแบบปุบปับได้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะเพียงแต่ว่าถ้าจะมีปัญหาอะไรก็ควรระวังปัญหา ธุรกรรมการเงินกับคนใกล้ตัวนิดนึงด้วยนะคะกับคนใกล้ตัว โอเคน่าจะประมาณนี้บางท่านมีเหตุต้องไกลบ้านนะคะก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายการเดินทาง หรือการไปได้งานการเปลี่ยนการปรับการโยกย้ายไปได้งานที่ไกลๆงานไกลบ้านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายการเดินทางด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก นะคะจะเจาะเฉพาะคนที่มีปัญหาความรักแล้วเดี๋ยวเอ่อใครต้องการรายละเอียดนะคะสถานะอื่นก็ไปติดตามในคลิปปกติทั่วไปกันนะคะก็พยายามจะมองในของคนที่มีปัญหาดีกว่าเพราะว่า จุดจันดับเนี่ยไปยกถึงดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตนิคุณอะ อยู่ร่วมกับเสาร์ นะคะมันเป็นดาวคู่เส้นศัตรูกันอ่ะมาดูกันนะคะ คนที่มีปัญหาความรัก ระวังผิดใจกันเพราะไอ้เรื่องของผลประโยชน์การเงินนี่แหละหรือระวังความอึดอัด ความอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้หรือคุณจะรู้สึกได้ว่าเขามีอะไรที่แปลกๆปิดบังซ่อนเร้น นะคะหรือคุณจะมีความรู้สึกอะว่า ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงมีตัวเลือกนะคะหรือบางท่านจะมองในมุมมองแบบนี้ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คุณจะรู้สึกถึงความอึดอัดในปัญหาความรักคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงคุณต้องการมองอนาคตคุณต้องการคนที่เหมาะสมคนที่คู่ควรคนที่มาร่วมสร้างนะคะเอ่อคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่มาร่วมสร้างอ่ะร่วมสร้างความมั่นคงร่วมสร้างความเจริญอย่างเงี้ยคุณอาจจะอยากจะโฟกัสอย่างนั้นก็ได้ นะคะแต่ถ้าใครอยู่ในปัญหาความรักที่มีส่วนเกินเข้ามานะคะก็จะมองในมุมมองว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่บางท่านไม่ได้มีส่วนเกินเลยแต่บางท่านมีการผิดใจกันไม่เข้าใจกันความแค่อึดอัด อึดอัดในปัญหานะคะอึดอัดตรงนี้และบางท่านก็อึดอัดในเรื่องของอะไรการเงินการทองต่อกันด้วยนะคะ แล้วก็จะมองในมุมว่า บางทีก็อาจจะมีเกณฑ์การห่างไกลกัน การห่างไกลกันในเรื่องของงานนะคะตรงนั้นเกิดขึ้น หรือน่าจะเป็นเรื่องของงานค่ะเพราะตรงนี้มันฟ้องขึ้นมาว่า เอ่อการห่างไกลกันเพราะ ต้องการความเจริญนะคะอารมณ์ประมาณว่าความเจริญหรือห่างไกลกันเพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกได้ ว่ามีคนอื่นเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์อยู่ดีก็ไปรับรู้เกิดขึ้นได้และบางท่านเลยท่านระวังนะคะ ใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจนระวังการจบ นะการเปลี่ยนใจหรือระวังเขาเรียกว่าการหมดใจหรืออารมณ์ประมาณว่าฉันอยากจะปลดปล่อยฉันอยากจะปล่อยวางกับความรักนะคะตรงนี้ก็ต้องควรระวังด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะ หรืออยู่ดีๆมีเรื่องแบบว่าคุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะเกิดเรื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ โชคงานค่ะ การเริ่มต้นการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นเพื่อความสำเร็จเพื่อความก้าวหน้า หมายถึงอะไรหมายถึงบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงในสายงานนะ นะคะ ส่วนบางท่านเนี่ย จะมองในมุมมองว่าค่าใช้จ่ายการเงินก็มีนะแต่คุณก็กำลังจะมีโชคการเงินด้วยโชคของมีค่ามีราคาได้ โชคของแบบ นอกเหนือจากความจำเป็นอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็บางท่านก็จะมีโชคการเงินเข้ามาบางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายการเงินนะคะแต่การเงินหลายๆท่านจะมีโอกาสมากๆเลยมีโอกาสช่องทางการเงินที่แบบว่า ไม่ใช่รายได้หลักนะคะจะมีโอกาสตรงนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆของชาวพิจิกนับจากนี้ไปนะคะไม่ว่างานตรงนั้นคุณไม่เคยไปทำ หรือคุณกำลังจะเริ่มต้นหรือคุณกำลังจะบุกเบิก ต่อไปนี้คุณกำลังจะเกิดความมั่นคงเกิดโอกาสการติดต่อธุรกิจกิจการการค้าการติดต่อการค้าอะไรต่างๆนานาของคุณนะคะธุรกิจอะไรต่างๆนานาของคุณก็จะมีโอกาสที่ดีด้วยนะคะตรงนี้เกิดขึ้นนะ ใครต้องการเปลี่ยนงานย้ายงานอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้ จุดสิ้นสุดอะไรเก่าๆจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานที่ไม่ถนัดก็ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะมีความคิดที่อยากจะเรียนรู้มีความคิดอยากจะพัฒนาตนเองอย่างเงี้ยต่อไปก็จะกลายเป็นความสำเร็จของชาว พิจิกทุกท่านนะคะ โอเคโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะเอ่อขอพรพระจันทร์ก็ได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านได้ขอโชคขอเงินของานนะคะตรงนี้ก็ เชื่อว่า ชาวพิจิกจริงๆแล้วจะมองในมุมแค่ว่าชาวพิจิกกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดโอกาสอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะในสายงานและบางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก นะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณก็ขอให้เปลี่ยนแปลงในการเกิดโชคเงินโชคงานโชคโอกาส นะคะโชคความมั่นคงเพราะเชื่อว่าคุณกำลังมองความมั่นคงกับตัวเองในภายภาคหน้าละ นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเราไว้ไปติดตามในคลิปอื่นต่อๆไปกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ